เปิดสมรภูมิเดือดกับ Gunship Battle Crypto Conflict ตัวเกมนี้นะครับ เล่นฟรีและสามารถเล่นแบบ Play to Earn หรือเล่นเพื่อรับรายได้ได้ด้วยนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะต้องหาตัวแร่ที่เป็นไทเทเนียม เราจะต้องทำการสะสมในส่วนนั้นครับ เพื่อนำกลับมาแลกเป็นตัวเงินกลับมาได้ เราสามารถเล่นผ่าน Android iOS และก็ พี ซี ได้ด้วยนะครับ ในส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ เราสามารถมาอ่านข้อมูลเรื่องราวต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมได้จากหน้าเว็บนะครับ เดี๋ยวแอดแมวจะทำการแปะเอาไว้ให้นะ อ่าสำหรับตัวเหรียญเนี่ยที่เราสามารถนำไปขายนะครับ เพื่อ earn ออกมาเป็นเงินได้ครับ ในส่วนของ step การทำเงินนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลยนะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ก็จากตรงนี้เลยนะ อันนี้คือแอดคลิกจากตรงนี้มานะครับ มาดูรายละเอียดก็คือเราจะใช้เหรียญนี่ครับ ตัวเมลิโคนะ แต่ว่าเราต้องมีไทเทเนียมตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นแร่ที่เราเนี่ยนำมาทำการอัปเกรดนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็เอามาแลกครับ เอามาแลกเป็นเหรียญนะครับ เพื่อทำการแลกใน wallet พอเป็น wallet เนี่ยมันก็จะมีการสมัครนะครับ สามารถสมัคร wallet ได้จากตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราสมัครเสร็จแล้วเนี่ยตัว WEMIX นะ เป็นกระเป๋า wallet ทางค่ายของเขานะครับ ซึ่งสามารถใช้ในการเล่นเกมอื่นๆของเขาได้ด้วย แล้วเราก็นำมาแลกใน exchange ต่างๆ แบบชื่อดังเลยนะครับ มี Bybit ด้วยเห็นไหมครับ แล้วก็มีอะไรครับ มี Gate ดอท ไอ โอ นะหรือ Upbit ก็ได้นะ ในส่วนของราคานะครับ เราสามารถมาดูได้จากตรงนี้เลย อันนี้คือราคาของเหรียญเขานะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับเขากำลังจะมีอีเวนต์ใหม่ๆนะครับที่กำลังจัดขึ้นครับ ส่วนใครที่อยากเล่นนะครับ ก็ลองดูสเปคนะครับของ พี ซี ของ Android และก็ของ iOS ได้จากตรงนี้เลยนะ มันก็ไม่ได้ใช้สเปคเครื่องสูงมากเกินไปนะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่เนี่ยก็สามารถใช้ได้หมดแล้วล่ะ และตัวเกมเนี่ยยังมีอีเวนต์อีกมากมายครับ พร้อมกับการอัปเดตยังไม่หมดนะ ยังมีการอัปเดตแผนงานไปเรื่อยๆด้วย และตอนนี้นะครับเขามีกิจกรรมนะครับแจก AirDrop ใครที่ไม่อยากพลาดกิจกรรมนี้เนี่ยก็ให้ทำตามเงื่อนไขที่เขาระบุไว้ได้เลยนะครับ ก็คือเลเวลเนี่ยต้องถึง สิบห้า ตามที่เขาได้ระบุเอาไว้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ยทำการลงทะเบียนในฟอร์มนี้ได้เลยครับ ซึ่งเราก็จะทำการแคปภาพต่างๆ เขาก็จะมีบอกรายละเอียดไว้อยู่แล้ว เราสามารถทำตามได้เลยนะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่สองครับ ซึ่งเราจะต้องทำกิจกรรมแรกให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะ เราถึงจะทำกิจกรรมที่สองได้ ถ้าเกิดใครยังไม่เสร็จเนี่ยก็กลับไปทำกิจกรรมแรกให้เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมาทำกิจกรรมที่สองครับ ก็คือเราจะต้องเล่นเกมนี้ให้บรรลุเป้าหมายนั่นเองครับ แล้วก็ตัวเกมนี้นะครับได้ทำการเปิดตัวอย่างเต็มรูปแบบเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็ขึ้นอันดับหนึ่งนะ ซึ่งเราสามารถดูอันดับได้ที่เว็บจัดอันดับเกมนะ อ่า เรียกว่าขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะสำหรับเกมตัวนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ส่วนการเล่นเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าเกมตัวนี้เล่นเพลินแล้วก็โอ้โหเล่นติดมากๆเลยนะ ตัวเกมนี้เนี่ยจะรองรับทั้ง iOS Android แล้วก็ พี ซี ครับ แอดแมวเนี่ยจะเล่นบน พี ซี นะ เพราะว่ามันสะดวกกว่าครับ แล้วแต่ว่าใครจะเล่นบนแพลตฟอร์มไหน หลักๆของตัวเกมเนี่ยก็คือให้เราพัฒนาฐานทัพของเราครับ อัปเกรด แล้วก็สร้างกองทัพของเราเพื่อไปบุกโจมตีในฐานทัพของศัตรูหรือผู้เล่นคนอื่นๆครับ แต่ว่าเราจะต้องทำให้กองยานของเราเนี่ยแข็งแกร่งก่อนนะ หรืออัปเกรด แบบสมมุติว่ามันจะมีสายนะ แต่ละอันที่ให้เราอัปเกรดเนี่ยเราจะต้องวางแผนดีๆครับว่าเราจะพัฒนาอย่างรวดเร็วยังไง อาจจะต้องเติมก็ได้นะครับ แล้วแต่บางคนบอกใจร้อนอยากเติมเร็วๆ เพราะว่าอยากจะเทพแล้วก็ไปตีคนอื่นได้เลยอะไรเงี้ย หลังจากที่เราสร้างกองยานของเราขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็มีหน่วยรบที่จะออกปฏิบัติหน้าที่ในการตีป้อมคนอื่น หรือว่าเราเข้าไปบุกยึดนะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยพอเราบุกยึดแล้วเราก็จะได้ทรัพยากรต่างๆมาเพื่อทำการอัปเกรดครับ มันก็จะมีกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆมากมายครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถเติบโตไปได้เรื่อยๆ สายฟรีก็เล่นได้ครับ สายเติมเงินก็เล่นเร็ว ก็ตามสูตรนะครับ อยู่ที่ว่าเราบริหารนะครับ หรือว่าเราต้องการที่จะไปอย่างรวดเร็วแค่ไหนนะครับ เพราะว่าการชิงแร่ไทเทเนียมเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้เล่นทุกคนเนี่ยต้องการครับ เพราะว่ามันสามารถนำไปขายได้ครับ แต่ว่าในส่วนของกองยานเนี่ยเราจะต้องทำการจัดให้ดีๆนะครับ กองทัพของเราถ้าเกิดว่าไม่แข็งแกร่งพอเนี่ยไปตีคนอื่นเขานะครับ สุดท้ายเราอาจจะพ่ายแพ้ได้ เพราะว่าตัวยานของเราเนี่ยยังไม่แข็งแกร่งพอครับ สิ่งที่สำคัญคือการเติบโตของฐานทัพนะครับ ที่เราจะขยายไปเรื่อยๆครับ เราสามารถทำการเร่งเวลาหรือว่าซื้อนะครับ ตัวเวลาเนี่ยทำให้ speed ของการสร้างหรือว่าการผลิตเนี่ยรวดเร็วมากขึ้นครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ ระบบส่วนนี้ เมื่อเราพร้อมนะครับ เราก็จะเอาเรือรบของเราเนี่ยไปตะลุยนะครับตีป้อมฝ่ายตรงข้ามครับ เพื่อยึดทรัพยากรต่างๆ แล้วก็ทำภารกิจครับ เพื่อรับของรางวัลนั่นเอง ตัวสำนักงานใหญ่เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากเลยครับ ที่เราจะต้องทำการอัปเกรดให้รวดเร็วครับ เพราะว่ามันเป็นปัจจัยในการอัปเกรดนะครับ ฐานทัพรวมของเรานั่นเองครับ เมื่อเราทำการอัปเกรดสำนักงานใหญ่เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วเนี่ย เราจะสามารถอัปเกรดนะครับตัวฐานต่างๆนะครับ ภายในฐานทัพของเราได้ในระดับต่อไป แล้วเราสามารถทำการโจมตีนะครับ กองทัพเรือของฝ่ายศัตรูที่มาอยู่รอบๆฐานนะครับของเรา เราก็สั่งบุกเลย เฮ้ย โจมตีมัน อัดตึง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  พอชนะเราก็จะได้รับของต่างๆมานั่นเองครับ เออ มันก็ง่ายนะ ใช่ไหมล่ะ เราก็แค่โจมตีปล่อยเครื่องบินไปยิง ปิ้ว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  เห็นไหมได้ อี เอ็กซ์ พี มาละ นี่แหละครับ ก็เป็นวิธีการเปิดศึกครับ เรียกว่าดึงศัตรูรอบด้านมานั่นเองครับ แอดแมวก็ทำการไล่เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะ ต่อมาเนี่ยเราจะมาทำการอัปเกรดนะครับ ในส่วนของฟาร์ม อันนี้ก็จะเป็นการผลิตขนมปัง แล้วก็จะมีผลิตเหล็ก ผลิตน้ำอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ถึงเวลาที่เราเนี่ยจะหาเรื่องคนอื่นแล้วนะ ก็ให้เราเนี่ยหาเลเวลตัวยานรบเนี่ยต่ำๆไว้อย่างเลเวลหนึ่งครับ เราก็ส่งยานรบของเราเนี่ยไปยิงเขาโป้งป้างเห็นไหมชนะแล้ว แต่เลเวลสามอย่านะครับ เพราะว่าเลเวลเรายังไม่ถึงนะ เพราะว่ามันจะมีกำหนดเรื่องของเลเวลอยู่ ถ้าเราไปยิงหรือไปแหย่มนะครับในเลเวลที่สูงกว่า เราก็ไม่อาจจะสู้ได้นั่นเองครับผม เห็นไหมครับ มันก็จะมียานนะครับที่เลเวลไม่สูงมากครับ แล้วก็เรือรบต่างๆ ที่เราสามารถเข้าไปเนี่ยทำการโจมตีเพื่อรับวัตถุดิบต่างๆ นั่นเองครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยสามารถจัดกลยุทธ์ต่างๆครับ เพื่อให้เรานะครับสามารถขยายอาณาเขตของเราให้ใหญ่ขึ้นได้ด้วยนะ ซึ่งตัวเกมนี้ครับก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับใครที่ชอบเกมแบบสายฟรีนะครับ เล่นเรื่อยๆ แบบวางแผนเพลินๆเรียกว่าดูดวิญญาณกันเลยทีเดียวครับ อย่างแอดเนี่ยโหเล่นไปเรื่อยๆ มันก็อัปเกรดไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าใครสนใจตัวเกมนี้ครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง พี ซี Android iOS นะ ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ส่วนกิจกรรมใครจะร่วมเล่นเนี่ยก็สามารถทำการคลิกลิงก์ด้านล่างนะ ก่อนจะจากกันไปนะครับ สรุปแล้วนะตัวเกมเนี้ยจากที่แอดเล่นมามันก็ลื่นๆ ภาพสวยๆ เล่นเรื่อยๆครับ เป็นแนววางแผน ถ้าเกิดใครชอบนะครับ แนวนี้เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยครับ เล่นฟรีก็ได้เติมก็โหดครับสำหรับเกมตัวนี้ใครชอบก็จัดไปเลย